นุ้ย นุ้ย นุ้ย
คะ
เดี๋ยวผมจะออกไปด้านนอกนะ ฝากดูแลพ่อผมด้วย
ได้ค่ะ
พ่อครับ เดี๋ยวผมมานะครับ
เออ เออ เออ
มึงนี่ดีจังเลยเนาะ มีลูก ลูกก็ไม่สนใจ วันหยุดทั้งที แทนที่มันจะอยู่ดูแลมึง กลับออกไปเที่ยวข้างนอกสบายใจ ถ้ากูเป็นมึงอะ กั้นใจตายไปนานละ กิน รีบๆกินสิ เดี๋ยวหนังกูจะมาแล้วเนี่ย อ้าปาก โอ๊ย อะไรเนี่ย เลอะเทอะไปหมดละ แล้วกูก็ต้องมาเช็ดให้มึงอีก โถ่เว้ย ไม่กินก็ไม่ต้องกิน พี่กล่อมมาก
พ่อครับ เดี๋ยวผมมาทำงานก่อนนะ ผมฝากดูแลพ่อด้วยล่ะ
ได้ค่ะ
เออ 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 เออ
อร่อย ไอ้แก อะไรติดคอมึงอะฮะ ใกล้ตายแล้วมั้ง
ผมกลับมาแล้วครับพ่อ
เออ เออ เออเออ
เออ นุ้ย เอาผลไม้เนี่ยไปใส่จานแล้วมาให้พ่อกินด้วยนะ
ได้ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพ่อ
เออเออ เออ เออ
นุ้ย นุ้ย
คะ
รอยที่แขนพ่อผมอะไปโดนอะไรมาเนี่ย
เออ
เออ คือ อ๋อ น่าจะเป็นตอนที่หนูเช็ดตัวให้อะค่ะ แขนน่าจะไปกระแทกโดนอะไรสักอย่าง หนูก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน คือหนูขอโทษนะคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะ
เออ วันหลังก็ระวังระวังหน่อยละกัน ฮัลโหล มึงถึงแล้วเหรอ เออเออ อีกสิบนาทีเจอกัน เดี๋ยวเอาผลไม้อ่ะ มาใส่จานให้พ่อผมกินด้วยนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะป้อนให้นะคะ
เดี๋ยวผมไปด้านนอกก่อนนะครับพ่อ
นี่มึงคิดจะฟ้องลูกมึงเหรอ ฮะ ถ้ามึงฟ้องอีกนะมึง โดนแน่
อ้าวพี่เฮน กลับมาเมื่อไหร่เนี่ยทำไมไม่บอกผม ผมจะได้ไปรับ นี่พี่ทำบ้าอะไรเนี่ย
นี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าพ่อมึงอะอยู่บ้านสภาพไหน มึงใส่ใจพ่อมึงบ้างไหม อยู่บ้านเดียวกับพ่อแท้ๆอะ
ผมจะไม่ใส่ใจได้ไง ผมก็จ้างคนมาดูแลพ่อนี่ไง
จ้างคนงั้นเหรอ ไอคนที่มึงไว้ใจให้มาดูแลพ่อมึงอะ มันทั้งทุบตี ทั้งทำร้ายพ่อมึงยังไงอะมึงเคยรู้บ้างไหม
นี่พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
มึงเอาไปดู
ไอ้แก่ แกก็แก่มึงจะมาเป็นภาระกูอีกเนาะ กูพูดเนี่ยมึงเข้าใจไหม มึงเคยสำนึกบุญคุณกูบ้างไหม ต้องมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวมึงเนี่ยฮะ พ่อ ไอ้แก่ แก่ก็แก่ยังมาเป็นภาระกูอีกนะมึง มึงไม่จำใช่ไหม บอกมึงแล้วใช่ไหมฮะ
อยู่เดี๋ยวนี้นะ พ่อ มึงนี่มันแย่มากเลยนะ ไอ้จ๊อบ ตอนเด็กอะ พ่อทั้งรักทั้งห่วงมึงมากแค่ไหนอะมึงจำไม่ได้เหรอ มึงอยากได้อะไรพ่อก็ซื้อให้ มึงอยากกินอะไรพ่อก็ทำให้ แล้วนี่อะไร มึงให้ใครก็ไม่รู้ มาดูแลพ่อทำร้ายพ่อแบบเนี้ย ทั้งๆที่มึงก็อยู่บ้านเดียวกับพ่อ ไอ้จ๊อบ นี่พ่อเรานะเว้ย ตอนเด็กๆอะ พ่อไม่เคยปล่อยให้คนอื่นมาดูแลเราเลย เพราะอะไร เพราะพ่อก็กลัวว่าเขาจะไม่รักเราเหมือนพ่อไง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงไม่ต้องมาดูแลพ่ออีก กูจะเอาพ่อไปอยู่เมืองนอกด้วยกัน ส่วนเธออะ จิตใจเธอเนี่ยมันทำด้วยอะไร โหดเหี้ยมอำมหิตเกินมนุษย์จริงๆเลยนะ ฉันไม่อยากจะคิดเลย ว่าตอนที่เธออยู่บ้านอะ เธอจะทำกับพ่อกับแม่เธอยังไง แล้วเธอก็ไม่ต้องลุกไปไหน ฉันโทรแจ้งตำรวจละ เธอแค่รอไปชดใช้กรรมในคุกก็พอละ
พ่อครับ ผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ ขอโทษครับพ่อ